ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ การ ทำเหยื่อหมัก ม้ามตกปลากดนะครับ วัตถุดิบที่ใช้นะครับตัวนี้ ม้ามหมัก ประมาณครึ่งกิโลครับผมใช้3เส้นนะครับมันจะได้ประมาณ6ขีดกว่า ใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ดนะครับ แล้วแต่ ไข่เป็ดก็จะดีหน่อยครับแต่ผมใช้ไข่ไก่เพราะมีไข่ไก่นะครับใช้ประมาณ3ฟองนะครับ กะทิ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครับ เกลือครับ เกลือป่นหรือเกลือเม็ดเอามาตำก็ได้ครับ ใช้ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวไป หั่นม้ามก่อนนะครับ ม้ามผมใช้อยู่ประมาณ3เส้นนะครับ ต่อการหมักรอบหนึ่ง ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวหั่นกันครับ ม้ามที่ใช้นะมันจะมีพังผืดนะครับต้องเลาะออกครับ ตัวนี้ใช้ไม่ได้ มันเหนียวครับมันเป็นเหมือนเส้นเอ็นนะครับ มันใช้ไม่ได้ต้องเลาะออก จะมีผลตอนวัดปลาถ้ามันมีมัน เบ็ดมันจะไม่ทะลุม้ามครับ มันจะติดไอ้นี่นะ เหนียวจริงครับ เลาะออก ให้มันเหลือน้อยๆครับได้การหั่นนะครับ ผมจะหั่น อย่างหัวนี่จะหั่นเป็นชิ้น เล็กใหญ่ตามที่เราถนัดนะครับ ตกปลาใหญ่ก็ชิ้นใหญ่ครับ หั่นแบบนี้แล้วมาหั่น เฉียงอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ หั่นชิ้นประมาณนี้ครับ ชิ้นประมาณนี้ ถ้าเป็นส่วนหางนี่คือ หั่นเป็นแถวไปได้เลยนะ หั่นเป็นแถวไปได้เลย หั่นแบบนี้ไปได้เลย มันก็จะได้ชิ้นประมาณนี้ หั่นเส้นหนึ่งเดี๋ยวเอาใส่ ขวดโหลที่เราจะหมักไว้ครับ ใส่ไว้ก่อน เดี๋ยวเอาทุกอย่างไปเคล้ากันเลยเนี่ย ง่ายดีครับ ครับตอนนี้เราก็ได้ม้ามเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ เนี่ยต่อไปเราก็ผสมเกลือเลยดีกว่า เกลือผมใช้ สองช้อนเอ้ยสามช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ ประมาณ3ช้อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวใส่ ไข่ใส่กะทิครับ ผมใช้ไข่ไก่3ฟองนะครับ ใส่หมดนะครับ ทั้งไข่แดงไข่ขาวคนกันไป ขอให้มันมีกลิ่นคาวครับ กะทิผมใส่หมดกล่องนี้นะครับ 250 มิลลิลิตร ใส่ไปเลย <laughs> เวลามัน ไอ้นี้มันจะอืดขึ้นมาอีกแล้ว
พ่อไหนพ่อบอกว่าพ่อจะเอาโทรศัพท์ไปใช้เสร็จแล้วพ่อถึงจะเอามาให้หนูล่ะ
นี่พ่อใช้อยู่ โอ้เดี๋ยว
พ่อทำอะไรอ่ะ
พ่อทำเหยื่อหมักตกปลากด
ทำไมพ่อใส่ไข่ลงไปด้วยล่ะ
หมักให้มัน หอม ให้มันคาว
เหรอ
ใช่ ครับพอใส่เกลือใส่ไข่เสร็จใส่ กะทิเสร็จเดี๋ยวเราก็ต้องมาคนนะครับคนให้มันเข้ากันนะ ให้มันแตกเลยให้มันเข้ากันเลย อ่ะสี
สีมันเป็นสีไข่อ่ะ
จ้า
มันกลายเป็นสีไข่เลยอ่ะ
ต้องคนให้เกลือให้อะไรมันเข้ากันดีๆให้ไข่ให้เกลือให้กะทิ ให้มันทั่วถึง ต้องคนนานๆหน่อย เกลือมันอยู่ข้างล่าง
เหรอ
แต่มาคนข้างนอกก่อนก็ได้แล้วก็เอามาใส่ โหลทีหลังก็ได้นะ แต่แบบนี้ผมว่าง่าย ก็จะได้ประมาณนี้ สีสวยอยู่นะ
ก็ทำไมเอามาเยอะล่ะ
พอคนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ปิดฝาแล้ว เอาไปตากแดดไว้นะครับถ้าจะตกสัก2 วันแล้วไปตกเนี่ยครับตากแดดไว้เลย แต่ถ้าหลายวันแบบยังไม่มีเวลาไปตกจะเก็บไว้นานๆก็เก็บไว้ใน ห้องธรรมดานะครับ
พ่อขา
ไม่ต้องเย็นไม่ต้องร้อนเดี๋ยวมันก็เป็นของมันเอง สัก 4-5 วันก็ใช้ได้แล้วครับถ้าไว้ในห้องเฉยๆแต่ถ้าตากแดดอะ2 วัน
พ่อบอก พ่
2 วันก็ใช้ได้นะครับ
อขาแต่ว่าพ่อบอกใครว่านะครับอ่ะ พ่อบอกใคร